จะขอพรจากพระเจ้า
เก็บสิ่งของ
เทวดาไม่ได้ยิน
ในฐานผจญภัยต่างๆต่อไปครับ
<laughs> ไม่ขอให้หนูสวยเหรอลูก <laughs>
กูจะขอให้กูสวย
<laughs>
ดังดังดัง
อ่าอ่ะ <laughs> นี่ยังไม่สวยเหรอลูก ยังไม่สวย ครูว่าก็เริ่มสวยอยู่นะ
เวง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 
โอ้ยมาอยู่กลุ่มเดียวกันนี่
อนุชิต อนุชิตจะขออะไรเนาะ
ขอให้อ่ำคอขาว
<laughs> ยังไม่ถึงขั้นบนเลย
แล้วฟิวไม่เห็นตะโกนอะไรเลย
ขอให้อ้ำคอขาวขึ้น
โอ้ยอ้ำจบป.6
ไปผมจบป.6 ครับ
<laughs> ที่จบไม่น่ามีส่งงานครู เอาแค่ป.6 นะ <laughs> โอ้ยอยากรู้นี่น่ะ ยิ้มจะขออะไร ยิ้มจะขออะไรเนาะ
ว่าชอบภาษาไทยแต่ว่าก็มีได้ตรงอะไรภาษาไทย
โอ้ <laughs> นี่ก็มีส่งงาน ผัวมีส่งงานจะขอจบป.หนุนป.นี่
น้องยิ้ม
<laughs> เปรมมาแล้วเปรม
กระโดดลงมาทำไม
นักกีฬา <laughs>
ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 30 ใบ
โอ้ซื้อหรือยัง ซื้อหรือยัง ซื้อยัง ซื้อหรือยัง ไปซื้อซะเด้อ ให้แม่ซื้อให้เด้อ เปรมเด้อ <laughs>
สู้ๆนะเพื่อน
เออ ไปเลย ไม่เป็นไรหรอกลูก ปลอดภัย ปลอดภัย จับไว้ดีๆก็พอ ห้ามปล่อยมือ เออ เก่งมาก เออ ก็ให้ เออ เออ นะ
มีตะโกนกันลงมาเลย
ต้องก้าวข้ามความกลัวลูก อยากรู้กองทัพจะขออะไรเนาะ ธัญพิสิทธิ์จะขออะไรเว้ย ขออะไรเนาะธัญพิสิทธิ์
ไปนู่นยัง
ใครดูสวยเลยด้วยเด้อ
<laughs> โอ้ยมีแต่ลูกสาวค่ะลูกสาวเยอะเยอะ
นักเรียนเสร็จฐานแล้วนักเรียนอยากดื่มน้ำนักเรียนไปซื้อน้ำของโรงเรียนเด้อ
เต้นรออยู่
มันมีแก้วโอ่งขายด้วย
เดี๋ยวเอาขาหนัก
ไปซื้อเปล่านี่ครูดาเด้อ
เนี่ยก้าวไปนี่ก่อน
ของคนบ้านพิซาไปซื้ออะไร
เอาขาขวามึงอะก้าวขาซ้ายขาซ้าย
เอาขาซ้ายมาข้างหลังว่ะลูก
ก้าวเอาขามันนั่นมา
เออก้าวขาซ้ายข้ามมาข้างหลัง
เอาขาขวาขึ้นเลย
ขาซ้ายก้าวข้ามมาข้างหลัง เออนั่นแหละ
เอาให้ขามดิ เป็นคนตี
ลงไม่ได้ละอ่ะ ขอให้หนูสวยลงไม่ได้ละ เออนั่นแหละ
หมู่บริการลูกเสือหมู่ที่ 5กองหนึ่งหมู่5กองหนึ่ง
เออนั่นแม่ชมแล้วแม่ชมแล้ว
หมู่ลูกเสือหมู่5กองหนึ่ง ให้ส่งตัวแทนหมู่บริการ มา
ไม่ใช่หมู่ห้ากองหนึ่งนะ
ช่วยจัดเก็บฐาน ในเวลานี้ด้วยนะครับ
คนต่อไป
ไปเรียนจบม.3 ก่อนเด้อ
ทำไมหน้าเหลืองล่ะ
โอ้ยเรียนจบสูงๆไม่เอานะลูกเอาแค่ม.3
ลงมาหน้าเหลืองสอง
กองทัพจะขออะไรขอให้มีรถถังสัก10 คัน
หนูทำธนาเป็นแคทวอล์ก
แล้วคุณยิ้มเขาก็เดินตามหลังแล้วเขาจะตกน้ำ
ก้าวขึ้นไปลูกจับไว้จับไว้ จับแน่นๆไม่ต้องกลัวขึ้นไปอีกขาหนึ่ง
ให้ถูกหวย50 ใบอะ
<laughs> มากกว่าเปรมอีก มากกว่าเปรมอีกเปรม ของเปรม30ของทัพ50
แน่นๆเอาให้ถึงขั้นบันไดก่อนค่อยปล่อยตัวลงมา
โอเค จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ